สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เราเดินทางมาถึงการพับเหรียญโปรยทานคนถนัดซ้ายรูปแบบที่ สี่สิบสี่ แล้วเด้อจ้า มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดดอกกุหลาบคือเก่าล่ะจ้า แต่ว่าดอกกุหลาบดอกนี้เราก็ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ รูปแบบใหม่ก็สิสามารถสร้างสรรค์ได้ออกมาใหม่เรื่อยๆจ้า เพียงแค่ว่าพื้นฐานการขึ้นฐานซี่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบว่าแบบเดียวกัน แต่ว่าเราก็สามารถเอามาประยุกต์ให้มันได้รูปแบบใหม่ๆ ลักษณะใหม่ๆได้อีกแบบหลากหลายแบบเลยจ้า สำหรับแบบนี้ก็ขึ้นฐานสี่คือเก่าเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็สิมาขึ้นฐานดอกจ้า การขึ้นฐานดอกก็สิขึ้นในลักษณะแบบนี้จ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลังจ้า หมุนริบบิ้นกลับด้าน แล้วก็เฮ็ดให้เป็นรูปกลวยๆแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้อาจสิดึงยากแหน่จักหน่อย เพื่อนๆสามารถใช้แหนบหรือว่าอุปกรณ์คีบซอยดึงได้เด้อจ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็เฮ็ดริบบิ้นให้เป็นกลวยๆแบบนี้จ้า นี่ค่ะ แล้วก็สอดได้เลยจ้า เสร็จแล้วก็ดึงค่ะ ถ้าดึงยากก็ใช้อุปกรณ์ซอยเด้อ มันจั่งริบบิ้นสิบ่หัก หลังจากที่ได้รูปแบบแบบนี้แล้วจ้า กลีบดอกข้างนอกก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เราก็สิมาหมุนเป็นกลีบข้างในจ้า ต่อไปก็สิมาขึ้นเป็นกุหลาบกันเด้อจ้า หมุนริบบิ้นประมาณรอบหนึ่งค่ะ หมุนไปเลยจ้ารอบหนึ่ง ให้ครบเป็นวงกลมพู้นละ เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นไปข้างหลัง พลิกริบบิ้นมาข้างหน้า ให้เป็นสามเหลี่ยมเด้อจ้า เสร็จแล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้มันเป็นแบบแหลมๆจ้า เป็นปลายแหลมๆ ลักษณะแบบนี้จ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็โค้งมาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ดึงเลยจ้า ขั้นตอนนี้มันก็สิสอดออกมายากแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่ามันสิไปทะลุอยู่ใต้กลีบดอกอีกอันหนึ่ง เราก็ใช้แหนบใช้อุปกรณ์ซอยดึงคีบมันออกมาได้จ้า นี่ค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็พลิกริบบิ้นมาข้างหน้าลักษณะแบบนี้จ้า มันอาจสิเข้ากลีบดอกแหน่เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าสอดมาบ่ทะลุเด้อจ้า แต่มันอาจสิเข้าไปอยู่ใต้กลีบดอกแรก ก็สิได้เป็นลักษณะแบบนี้จ้าในชั้นแรก ต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดกลีบสุดท้ายเลยจ้า ชั้นสุดท้าย พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง หมุนริบบิ้นกลับด้านจ้า ให้เป็นลักษณะกลวยๆแบบนี้ล่ะค่ะ นี่จ้า แล้วก็ดึงเลยค่ะ ตอนดึงเราก็ต่อๆนำเด้อจ้า อย่าให้ริบบิ้นมันพับมันหักเด้อค่ะ เดี๋ยวมันจะบ่สวยจ้า ถ้าริบบิ้นหักอะดอกมันจะบ่บานบ่ฟูจ้า ใช้มือต่อๆให้มันเข้ามาในกลีบจ้า อย่าพึ่งดึงเลยเด้อจ้า เราต้องเตาะนำ เพราะถ้าดึงเลยอะเดี๋ยวริบบิ้นมันสิพับจ้า ถ้าริบบิ้นมันพับแล้วมันก็ มันสิบ่ฟูน่ะแหมพี่น้อง บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เนาะจ้า แต่ว่าถ้าอยากให้ดอกบานดอกสวยนะอย่าดึง อย่าดึงเลย ใช้มือเตาะๆทีละหน่อยทีละหน่อยให้มันเข้ามาจ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็มาจัดระเบียบจ้า จัดระเบียบแต่ละกลีบเด้อจ้า ได้ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็หากรรไกรมาตัดจ้า ผู้ใดมีกรรไกรซิกแซกหรือว่ากรรไกรโค้ง กรรไกรตรง ก็สามารถใช้ได้คือกันเด้อจ้า รูปแบบสำเร็จก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สวยๆเลยจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ